สวัสดีครับ สวัสดีช่วงค่ำๆนะครับ ช่วงค่ำๆนะครับ ของวันที่ สิบแปด นะครับ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ วันนี้นะครับก็มีพิมพ์นิยมนะครับ เข้ามาใหม่ สอง คันนะครับ เป็นคูโบต้า แอล สามสี่ศูนย์แปด อันนี้ก็ สามสี่ นะครับ สวยๆเลยครับ รถเดิมๆนะครับ อันนั้นก็สวยๆเลยเหมือนกันนะครับ สามสี่ศูนย์แปด เหมือนกันนะครับ เข้ามาใหม่นะครับ สองรายการนะครับ ราคา หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ เพิ่งลงจากเครื่อง อันนี้ก็เพิ่งถึงเลยนะครับ เพิ่งถึงเลยเหมือนกันนะครับ สามสี่ศูนย์แปด นะครับ แล้วก็มี สามหก เข้ามาใหม่อีกหนึ่งตัวนะครับ สามหก นะครับ ตัวนี้ สามสิบหก แรงอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่น บาทนะครับ สองแสนเจ็ดหมื่น นะครับ เก็บงานให้เรียบร้อยนะครับ เล่มเอกสารพร้อมชุดโอนนะครับ ปี ห้าหก นะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจนะครับ จัดเลยนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าผมรีวิวให้ให้ดูนะครับ นะครับ สวยๆเลยครับ เก็บงานเรียบร้อยนะครับ นี่ก็สามสิบสี่นะครับ ครับ ตรวจเช็คเรียบร้อยนะครับ สามสิบหก นะครับ สวยๆใสๆเลยครับ ตอนนี้นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับ ศูนย์เก้าหนึ่ง ครับ แปดหกหนึ่ง หนึ่งหนึ่งเก้าหนึ่ง ครับ ศูนย์เก้าหนึ่ง แปดหกหนึ่ง หนึ่งหนึ่งเก้าหนึ่ง ครับ ของสวยๆงามๆเข้ามาครับ อย่ารอช้าเนาะ ตรงนี้นะครับ ถึงร้านณัฐแทรกเตอร์เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้นะครับ สามสี่ศูนย์แปด นะครับ มาแล้วครับ สองคันนะครับ ถึงร้านเรียบร้อยครับ ตัวนี้สวยๆนะครับ ยางดีนะครับ ยางดีครับ ศูนย์เก้าหนึ่งครับ แปดหกหนึ่ง หนึ่งหนึ่งเก้าหนึ่งครับ